สวัสดีค่ะทุกคนเมย์นะคะ ก็คลิปนี้นะคะเมย์จะมารีวิว base makeup นะคะสามตัวที่เมย์มีโอกาสได้ลองช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็คือนี่เลย Esmee นะคะนี่สำหรับ Esmee เนี่ยเป็นแบรนด์ไทยน้องใหม่นะคะ ที่เมย์เพิ่งได้ทำความรู้จักเมื่อไม่นานมานี้นี่เองนะคะ เห็นครั้งแรกของเขาก็คือใน Facebook Page ของเขา หลังจากนั้นก็มีคุ้นหน้าคุ้นตากับไอเทมเขาบ้างนิดหน่อยนะคะ เป็นจังหวะพอดีกับที่ทางแบรนด์เขาอยากส่งไอเทมมาให้เมย์ลองพอดี เพราะฉะนั้นเมย์ก็เลยหยิบมานะคะรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับไอเทมของเขาเนี่ยจริงๆมีอยู่หลายอย่างนะคะ ตั้งแต่ blush on lipstick point makeup อื่นๆก็มีนะคะ แต่ว่า สาม ตัวหลักๆที่เราจะมาเล่นกันวันนี้นะคะ แล้วก็ลองกันวันนี้ก็คือเป็นตัว base makeup นั่นเอง โอเค ทีนี้เราจะมาดูกันทีละตัวเลยละกันนะคะว่าอะไรเป็นยังไงกันบ้างนะคะ จะมาสตาร์ทนะคะตั้งแต่step แรกในการลง base makeup เลยนะคะ ก็คือ primer นั่นเอง Esmee Perfection Smoothing Primer นะคะ หน้าตาเขาก็จะมาเป็นลักษณะขวดปั๊มใสๆนะคะ เห็นเนื้อผลิตภัณฑ์แบบนี้ คุณสมบัติหลักๆที่เขาเคลมนะคะ ก็คือช่วยอำพรางรูขุมขนให้ผิวเรียบเนียน ไม่อุดตัน แล้วก็ไม่เป็นขุยไม่ก่อให้เกิดสิวนะคะนี่ ปริมาณที่ให้มาก็คือ สามสิบ กรัมนะ ส่วนผสมหลักๆของเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นตัวซิลิโคน base นะคะ ที่มันจะมีคุณสมบัติในการเคลือบพื้นผิว แล้วก็ปรับพื้นผิวให้ดูเรียบเนียนมากขึ้น เนื้อเขาก็จะมีลักษณะเป็นเนื้อเจลใสแบบนี้นี่ ไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะสำหรับ step ในการใช้ primer ของเมย์นะคะ เมย์ก็จะชอบลง primer เนี่ยหลังจากที่ลงสกินแคร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าก่อนที่จะทากันแดด ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เยอะนะ ลงเฉพาะบริเวณที่ต้องการปรับพื้นผิวนะคะ ให้ผิวมันดูเรียบเนียนขึ้นนะคะ หรือว่าจุดที่มันจะมันได้ง่ายนะคะ อย่างเมย์เนี่ยก็จะลงเฉพาะบริเวณช่วง T-zone นะคะ แล้วก็หน้าแก้มโหนกแก้มตรงนี้นะคะ เนื้อ primer เนี่ยมันจะมีลักษณะค่อนข้างหนึบเล็กน้อยนะคะ ก็จะต้องใช้น้ำหนักมือในการช่วยเกลี่ยนิดนึงนะคะ ส่วนที่เมย์ชอบสำหรับตัวนี้นะคะที่เมย์ลองใช้มาก็คือว่าหนึ่งคือมันช่วยอำพรางรูขุมขนได้ดีนะคะ บริเวณตรงไหนที่รูขุมขนกว้างๆเนี่ยตัวนี้มันจะช่วยเข้าไปเติมเต็ม แล้วก็ทำให้ผิวมันดูเรียบเนียนขึ้น อีกอย่างหนึ่งคือช่วยให้ makeup ติดทน ส่วนเรื่องประสิทธิภาพในการคุมมันนะคะ ตัวนี้ส่วนตัวเมย์รู้สึกว่ายังไม่ค่อยคุมมันเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอย่างเวลาเมย์ใช้ตัวนี้เสร็จแล้ว แล้วก็ตามด้วยรองพื้นของเขาเนี่ย มันก็จะยังมีความเงาความฉ่ำวาวออกมาระหว่างวันบ้างนะคะ แต่ว่าถ้าใช้ตัว primer ตัวนี้กับแป้งผสมรองพื้นของเขาอะก็จะคุมมันได้มากกว่า ส่วนตัวเมย์ก็เลยจะชอบใช้ primer ของเขานะคะ คู่กับแป้งผสมรองพื้นของเขาจะได้ผลลัพธ์ที่ดีมากชอบ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ เนื่องจากตัวนี้เป็นซิลิโคน base นะก็ต้องล้างทำความสะอาดกันดีๆนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรองพื้นนะคะนี่เลย Esmee Color Collection Foundation นะคะ ตัวนี้ เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวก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 เป็นรองพื้นเนื้อบางเบานะคะ ที่เขาบอกว่ามีส่วนผสมของโคเอนไซม์ คิว สิบ แล้วก็วิตามิน E แล้วก็คอลลาเจนเพปไทด์นะคะ เรียกได้ว่ามีสารบำรุงอยู่ในตัวด้วยนะคะ หน้าตาเขาก็จะมาเป็นขวดปั๊มที่มีลักษณะเหมือนกับ primer เลยนะ นี่เห็นเนื้อ Product ด้านในนะคะ ปริมาณที่ให้มาก็คือ สามสิบ กรัมเหมือนกันเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมีทั้งหมดอยู่สี่สีนี่นะคะ เดี๋ยวเมย์พาไปดูสีทีละสีเลยกันนะ เบอร์แรกนะคะ ศูนย์หนึ่ง อองชองเต้นะคะสำหรับเบอร์นี้นี่จะเหมาะกับผิวที่ขาวมากแล้วก็มีผิว undertone ค่อนข้างอมชมพู ศูนย์สอง อัตซี่เนี่ยก็จะเหมาะกับผิวขาวมากนะคะ แล้วก็ undertone เหลือง ศูนย์สาม เนี่ยเป็น Magnific นะคะสำหรับผิวขาวปานกลาง undertone เหลืองนะคะ ส่วน ศูนย์สี่ ชาฮาโมนะคะ ก็คือสำหรับผิวปานกลาง undertone เหลือง หรือว่าผิวสีน้ำผึ้งนะคะ ของเมย์เนี่ยเมย์ก็จะใช้เป็นสีชาฮาโมเนี่ยแหละสำหรับเนื้อรองพื้นตัวนี้มันจะค่อนข้างเหลว สามารถไหลได้เลยแบบนี้นี่นะแล้วก็เกลี่ยค่อนข้างง่ายนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งแปรงนิ้วมือแล้วก็ฟองน้ำนะ ส่วนตัวเมย์จะชอบใช้กับฟองน้ำมากกว่า ฟองน้ำชุบน้ำหมาดๆนะคะ มันจะทำให้การลงเนี่ยมันสบายผิวแล้วก็เบามากขึ้น ตัวนี้มันเบาอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเวลาใช้ฟองน้ำมันก็จะช่วยทำให้ทาลงผิวได้ยิ่งสบายมากขึ้นนะคะ การปกปิดตัวนี้จะอยู่ในระดับน้อยถึงปานกลางนะคะ ก็คือว่าสามารถปรับพื้นผิวให้ดูเป็นธรรมชาติได้ กลบสีผิวหรือว่าส่วนที่มันไม่สม่ำเสมอได้ประมาณนึง รอยสิวบางๆเนี่ยก็สามารถกลบได้นะคะ แต่ว่าถ้าช่วงรอยสิวใหญ่ๆเนี่ยอาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วย finish ตัวนี้นะคะ มันก็จะเป็นลักษณะ semi matte นะคะ ก็คือยังมีความ matte ที่เบาผิวอยู่นะ แต่ว่าไม่เน้นการคุมมันนะคะ เพราะว่าระหว่างวันมันก็จะมีความฉ่ำวาวมากขึ้นนะ เหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้งแล้วอยากได้ลุค matte แต่ไม่รู้สึกว่าแห้งมากจนเกินไปนะคะ ส่วนของความติดทนเนี่ยส่วนตัวเมย์เฉยๆนะ ก็ถ้าใช้กับ primer ของเขามันก็จะทำให้ตัวเมครองพื้นเนี่ยอยู่ติดทนนานมากขึ้น แต่ว่าถ้าไม่ได้ใช้ร่วมกับ primer อ่ะ มันก็จะมีอาการเลือนหรือหลุดบ้างนิดหน่อยนะคะ ก็เหมาะสำหรับเป็น everyday look มากกว่า ต่อมานะคะเป็นไอเทมที่เมย์ชอบที่สุดในไลน์ของ base makeup ของเขาเลยนะคะ ก็คือนี่เลย Esmee Glow Smooth Compact Powder นะคะ ตัวนี้จะมี เอส พี เอฟ สิบห้า พี เอ บวกบวกนะคะ เป็นแป้งผสมรองพื้นนี่ หน้าตาตัวนี้เมย์ชอบนะตั้งแต่ตั้งแต่มันอยู่ในกล่องเลยกล่องเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มีสกรีนโลโก้แบบนี้ เปิดมาก็จะพบกับนี่นะคะ เป็นดีไซน์ที่ส่วนตัวแล้วชอบนะ เคสเขาก็จะมาเป็นพลาสติกด้านๆแบบนี้ ซึ่งมันจะดูเก๋ดีนะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นยางนะ มันก็จะทำให้ไม่มีอาการแบบเป็นเป็นคราบหรือว่าหลุดเป็นยางๆอะไรนะ ซึ่งอันนี้เป็น อะไรที่ work มาก เปิดมาก็จะพบกับ กระจกด้านในนะ พร้อมกับพัฟในตัวแบบนี้ ปกติเนี่ยสำหรับแป้งผสมรองพื้นเขาจะนิยมใช้กับพัฟแบบนี้มากกว่านะคะ ในการแพ็คแป้งลงบนผิวนะ แต่ว่าส่วนตัวเมย์จะชอบใช้เป็นแปรงขนแน่นๆในการลงมากกว่านะ จะมีสี่เฉดสีอีกเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเมย์พาไปดูสีแต่ละสีเลยละกัน ศูนย์หนึ่ง นะคะ แคมี่นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับผิวขาวมากอมชมพู ศูนย์สอง อี วัน เนี่ยสำหรับผิวขาว undertone เหลืองนะคะ ศูนย์สาม Claire สำหรับผิวปานกลางหรือว่าผิวสีเบจนะคะ สุดท้ายคือ ศูนย์สี่ Lumiere นะคะสำหรับผิวปานกลาง undertone เหลืองหรือว่าผิวสีน้ำผึ้งนะคะ อย่างเมย์ก็จะใช้เป็นสีเบอร์ ศูนย์สี่นั่นแหละ ตัวนี้เนี่ยเป็นไอเทมที่เมย์ชอบที่สุดนะคะ ในบรรดา สาม ตัวที่เมย์ลองใช้ของเขามาเลยนะ เนื้อแป้งอาจจะไม่ได้ละเอียดที่สุดเท่าที่เคยใช้มานะ แต่ว่ามันเป็นเนื้อแป้งที่สามารถปกปิดได้ค่อนข้างดีนะคะ ปานกลางถึงดี แล้วก็ให้ลุคที่ดู matte แบบกำมะหยี่สำหรับเรื่องของการคุมมันเนี่ย ตัวเนี้ยเมย์ว่าคุมมันได้ค่อนข้างดี คือเมย์ลงทาลงครั้งเดียวเนี่ย ถ้าเป็น everyday look ไม่ได้ไปเจออะไรมากเนี่ย มันก็จะสามารถอยู่ได้ทั้งวันนะคะ คุมมันได้ค่อนข้างดี แต่ว่าถ้าเอาไปออก outdoor มากๆนะคะ ไปเจอเหงื่อมากๆ อย่างเมย์เป็นคนเหงื่อเยอะมากๆเนี่ย บางทีมันก็จะมีความมันออกมาบ้างนิดหน่อย หรือว่าความฉ่ำออกมาบ้างนิดหน่อย อันนี้เราเข้าใจได้นะ แค่ซับมันนิดหน่อยมันก็จะได้ matte เหมือนเดิม เรื่องของความติดทนนะคะ ตัวนี้ก็จะมีหลุดบ้างนิดหน่อยบริเวณตามจุดสัมผัสต่างๆ อย่างพวกบริเวณปลายจมูกอย่างเงี้ยกับหน้าแก้มเนี่ยเมย์ก็จะมีหลุดบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่ได้เยอะมาก แล้วก็อย่างที่เมย์บอกในต้นคลิปเลยว่าส่วนตัวเมย์จะชอบใช้คู่กับ primer ของเขา เพราะว่ามันช่วยในเรื่องของความติดทนทำให้ติดทนได้มากขึ้นนะคะสองอันนี้ก็จะเป็น combo ที่เมย์ชอบใช้นะคะ ก็อย่างวันนี้ base makeup วันนี้เมย์ก็จะใช้เจ้าสองตัวนี้นะคะ ช่วยกัน เหมาะสำหรับผิวผสมนะคะ อย่างเมย์เนี่ยเป็นคนผิวผสมตัวนี้กำลังดีเลยนะคะ ไม่ matte เกินไป ไม่แห้งเกินไป แล้วก็ไม่ได้แบบฉ่ำวาวเกินไปอยู่ในจังหวะที่กำลังดีสำหรับผิวมันเนี่ยเมย์ว่าก็ใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่าด้วยความที่ลุคมัน matte ประมาณนึงเลยทีเดียวนะ มีอาจจะต้องซับมันเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะ สรุปนะคะสำหรับทั้ง สาม ตัวนะคะ เมย์ว่าใช้ได้เลยทีเดียวสำหรับแบรนด์คนไทยนะ เพราะว่าอย่างแรกที่เมย์ชอบคือเรื่องของสีของรองพื้นที่เขาพยายามจะทำออกมาให้มันตอบโจทย์กับสีผิวคนไทยนะคะ มันจะมีทั้ง undertone ชมพูที่ผิวสาวผิวขาวมากๆ undertone ชมพูไปถึงขาวแบบ undertone เหลือง แล้วก็ผิวสีน้ำผึ้งหรือว่าผิวแบบสองสีสีกลางๆ ผิวปานกลางแบบเมย์เนี่ยก็จะมีนะคะ แล้วก็สิ่งที่ชัดเจนคือ undertone จะออกเหลืองนิดนึงนะคะ เพราะว่าผิวคนไทยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผิวโทนเหลือง ส่วนตัวเมย์นะ รู้สึกว่าถ้ามันเพิ่มอีกสักสองเฉดเนี่ยน่าจะโอเคเลยทีเดียว เพราะว่าตอนนี้สีที่เข้มที่สุดก็จะเป็นสีสำหรับผิวปานกลางนะคะ ในความรู้สึกเมย์ถ้าเพิ่มไปอีกสักสองเฉดสี มันก็จะครอบคลุมเฉดสีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ส่วนใหญ่เนื้อ product เขาก็เน้นในลักษณะที่ทำให้มันรู้สึกบางเบาแล้วก็สบายผิว ซึ่งมันก็เหมาะกับอากาศบ้านเรานะ ราคาก็อยู่ในระดับกลางๆนะคะ จับต้องได้นะคะ ไม่ได้แรงมาก นอกเหนือจาก base makeup ที่เมย์มารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันในวันนี้นะคะ Esmee เขาก็จะมีเป็น point makeup เหมือนกันนะคะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถลองไปดูในเว็บไซต์เขาได้ หรือถ้าอยากลองไป test สี swatch เอง ปัดเอง ลองเนื้อเองนะคะ Esmee เขาก็มี shop เหมือนกันนะคะ รายละเอียดสาขาต่างๆ ก็จะอยู่ในเว็บไซต์อีกเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเมย์จะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description box ข้างล่างนะคะ ลองไปเช็คดูกันได้ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะสำหรับคลิปนี้เมย์ไปก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย